ถ้าสูเขาจะเป็นทรงตู่อะ สูเขาก็ต้องไปเฮียนนายร้อยก่อน เฮียนนายร้อยเสร็จสูเขาก็ต้องสอบนายร้อย ถ้าสอบนายร้อยแล้วก็ต้องไต่เต้า ไต่เต้าแล้วก็สร้างผลงาน สร้างผลงานแล้วแล้วก็ แล้วก็อย่างต่อก็ ยึดอำนาจ ยึดอำนาจแล้วแล้วก็ อร่อยแล้วกับนี้อ่ะ อิหยังก็ได้อ่ะ แต่เราก็จะแถไปในทางที่ดีอ่ะ ทรงตู่อ่ะ มันประมาณเนี้ย แล้วก็ที่สำคัญเราก็ต้องซื้อเรือดำน้ำ แล้วก็ซื้อรถหุ้มเกราะตูนไว้ตัว เนี่ยทรงตู่อ่ะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือถ้าโลกมาเราก็ต้องสั่งปิดเสี่ยงปิดตึงประเทศนะ เนี่ย นี่แหละทรงตู่ ทรงวิทย์นี่นะถ้าสู่เขาก็อยาก เป็นนะ อย่างแรกเลยสู่เขาต้อง เข้าโรงเรียนเตรียมก่อน ถ้าสู่เขาเข้าโรงเรียนเตรียมปุ๊บเนี่ย สู่เขาก็ เรียนเรียนแล้วก็ฝึกเลย ฝึกให้มันได้ แล้วถ้าสู่เขาฝึกได้แล้ว สู่เขาก็สอบ สอบแล้วก็ไต่เต้า แต่ทรงวิทย์เนี่ยจะต้องใจถึงจะทรงตู่ ต้องมีนาฬิกานักๆเต็มข้อมือต้องมีเจ้าหมูนักๆเพื่อที่จะขอนาฬิกามาใส่ ยืมนาฬิกามาใส่ แล้วก็ต้อง แล้วก็ต้องแบบมันต้องหูเรื่องนักอ่ะ แบบเปิ้นถามอย่างแม่ก็ว่าเออผมฮู้ผมฮู้อย่างงี้ผมฮู้อย่างเดียวแหละผมฮู้เรื่องเนี่ย แล้วก็ขั้นสุดท้ายเนี่ยคือขั้นที่แบบ สุดอะ รับในที่ประชุมอะ เนี่ยทรงวิทย์ สู่เขาอยากเป็นทรงเอทรงเอเนี่ยนะอย่างแรกต้องจบนอกอย่างที่สองเนี่ยต้องมีตังค์ระบะ เราต้องมีตังค์ด้วยนะอย่างที่สามเนี่ย เขาต้องเลี้ยงไก่เลี้ยงไก่ในป่านะ ในป่านี่ต้องแบบไม่ใช่ป่าธรรมดา ป่าสงวนอ่ะจบบอก แล้วอย่างที่สี่เนี่ย เขาต้องแก้เย้ยคู่ต่อสู้นะบะ เวลาเปิ้นโดนยึดโดนอย่างเงี้ยเขาต้องเย้ยนะบะให้อันสู่เขาไม่ได้ทรงเอนะบะ และอย่างสุดท้ายเนี่ย แบบสุดๆอ่ะ สู่เขาต้องแปลงเขี้ยวอย่าง เนี่ยประมาณเนี่ยสู่เขาเข้าใจอ่ะ